สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาเหรียญ หนุมานเชิญธงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบ ระหว่างเหรียญบล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดานะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบ เอาเหรียญแรกก่อนนะครับ เอาเป็นเหรียญบล็อกนิยมก่อน อันนี้สภาพผิวหิ้งนะครับ พระไม่ได้ใช้แต่ ผิวไม่สะอาด เอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้คือขอบฟันเฟืองหรือเราเรียกกันอีกอย่างว่าขอบสตางค์นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ ก็ หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ถือว่าไม่ตรงพิมพ์ตรงตรงตรงรุ่นตรงปีนะครับ อ่านะครับ อันนี้เพื่อนๆสังเกตเห็น นี่ครับ ปลายของธงนะครับ จะอยู่ติดกับตัวยันตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เขี้ยวของหนุมานนะครับ นะครับ สักครู่ นะครับ นี่นะครับ เขี้ยวหนุมานจะมีค่อนข้าง ด้านบนนะ เขี้ยวบนนะครับ จะใหญ่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือ บล็อกนิยมธงชิด นะครับ พระไม่ได้สึกหรออะไรนะครับ เพียงแต่ผิวไม่สะอาดเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาชมอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญ บล็อกธรรมดา แต่เหรียญนี้ ผิวสวยเดิมเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ขอบสตางค์ นะครับ บล็อกขอบสตางค์ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ธงเห็นไหมครับ ธงเนี่ย จะมีความห่างจะไม่ใกล้กับตัวยันเห็นไหมฮะ และเขี้ยวเขี้ยวของหนุมานด้านบนจะมีความสั้น จะไม่ยาวเหมือนบล็อกเมื่อกี้เห็นไหมฮะเพื่อนเพื่อน นี่ครับ ความแตกต่าง เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสวยเดิมนะครับ เก่าเก็บ ผิวดี แต่เป็นบล็อกตรงห่าง เห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อชัดเจนจมูก มีรอยแตะๆมานิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่ามีรอยจิกด้านบนนิดนึงนะครับ เหรียญนี้ ตรงโหนกของหลวงพ่อ ที่มีรอยจิกเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่มีกล่องนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่มีกล่อง ออกจากวัด เขาจะใส่ซองมานะครับ ซองซีลแก้วมา